แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่ 11 เค้กนุ่มๆ เขาก้มหน้ามองลงไปในตะกร้า เห็นสีของเห็ดแล้วสีหน้าก็เปลี่ยนไปทันที น้องๆข้าเจ้าของสิ่งนี้กินไม่ได้อยากกินเห็ดต้องเก็บดอกขาวๆ ถ้าหากลืมไปแล้วว่าเห็ดเช่นใดถึงกินได้ ข้าจะให้หลานสาวเจ้าพาเจ้าไปเก็บ ท่านพี่เข้าใจผิดแล้ว เจ้าเห็ดนี้ก็กินได้เช่นกันเจ้ากะ เรียกว่าเห็ดหมีไม่อย่างนั้นพวกเรามาลองกัน ผัดเห็ดให้กระต่ายกินก่อนถ้ากระต่ายไม่ตาย พวกเราค่อยกินก็ได้เจ้ากะ ซ่งสือชูพยายามพูดโน้มน้าวซ่งรุ่ยเสียง ไม่ได้กระต่ายดีๆงามๆจะให้เจ้ามาทำเสียของได้อย่างไร ซ่งรุ่ยเสียงปวดหัวเมื่อครู่เพิ่งรู้สึกว่าน้องสาวโตแล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำ พี่เชื่อข้าสักครั้งเถอะ ในโลกนี้นอกจากท่านก็ไม่มีผู้ใดเชื่อข้าแล้ว ท่านเชื่อข้าแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ซ่งสือชูยิ้มอย่างจนใจ เจ้าของร่างเดิมทำเรื่องไร้สาระไว้มากเสียเหลือเกิน นางต้องค่อยๆเปลี่ยนความประทับใจของพวกเขาที่มีต่อตัวนาง ซ่งรุ่ยเสียงไม่อยากเสียกระต่ายไปอย่างเสียเปล่า ทว่าเมื่อมองแววตาของซ่งสือชูเขาก็ใจอ่อน ตอบรับนางอย่างจำใจ ก้มหน้าและพูดเสียงอู้อี้ขึ้นว่า เจ้าก็ลองดูอย่างไรเสียกระต่ายก็เป็นเจ้าที่เอากลับมา ข้าไม่ปวดใจหรอก ข้าไม่สนใจเลยแม้แต่น้อย กล้ามเนื้อหัวใจส่วนใหญ่ได้ตายไปแล้ว มองซ่งรุ่ยเสียงที่ปากไม่ตรงกับใจและท่าทางของเขายังยอมให้นาง ในใจของซ่งสือชูก็อบอุ่นขึ้นมา ชาติที่แล้วนางเป็นเด็กกำพร้า ช่างโชคดีเสียจริง ที่ชาตินี้ได้เจอกับลูกชายที่เฉลียวฉลาดและมีพี่ชายที่คอยตามใจนาง นางต้องใช้ชีวิตนี้อย่างมีรสชาติ ให้คนที่ใส่ใจนางได้ใช้ชีวิตอย่างดี ซ่งสือชูเริ่มจัดการกับเห็ดหมี เห็ดหมีผัดพริกหยวกกระทะร้อนเป็นอะไรที่เลิศรสยิ่ง แต่ว่าสมัยนี้ไม่มีพริกหยวก ซ่งสือชูทำได้แค่ใช้หน่อกระเทียมแทน สับหน่อกระเทียมเป็นชิ้นเล็กๆใช้น้ำล้างเห็ดหมีจนสะอาด เอาแมลงออกแล้วเช็ดเห็ดจนสะอาด จากนั้นก็ใช้มีดหั่นซอยเป็นชิ้นบางๆ เมื่อจะโรมีดซอยสับลงไป เห็ดก็เปลี่ยนเป็นชิ้นเล็กๆบางๆทันที นางใช้มีดได้อย่างคล่องแคล่ว ซ่งรุ่ยเสียงที่จุดไฟอยู่ด้านข้างตกตะลึง เขาไม่เคยรู้เลยว่าน้องสาวของตัวเองมีทักษะการใช้มีดที่ดีถึงเพียงนี้ หรือว่าเขายังดูแลนางไม่ดีพอไม่เช่นนั้นทำไมถึงไม่รู้ ซ่งรุ่ยเสียงเริ่มโทษตัวเองขึ้นมา เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องผีเข้าอะไรทำนองนั้นเลย ซ่งสือชูยังคงยุ่งอยู่เทน้ำมันใส่กระทะ ใส่ฮวาเจียวหนึ่งลงไปผัดให้หอม จากนั้นใส่กระเทียมที่หั่นเป็นแผ่น กับหอมซอยลงไปผัดให้เข้ากับฮวาเจียว กลิ่นหอมอบอวนอยู่ในห้องครัว สักพักก็ใส่เห็ดหมีที่หั่นเป็นแผ่นบางๆลงในกระทะแล้วปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวและน้ำตาล นางผัดอย่างตั้งอกตั้งใจ สุดท้ายก็ใส่หน่อกระเทียมสับลงไปผัดกับเห็ดหมีจนสุกได้ที่ ออกมาใส่จาน ซ่งรุ่ยเสียงมองซ่งสือชูตักเห็ดหมีกลิ่นหอมกรุ่นลงในชาม ที่เอาให้กระต่ายกินเขาก็กลืนน้ำลายลงไปอึกใหญ่ ดมแล้วหอมยิ่งนัก ซ่งรุ่ยเสียงที่ยืนอยู่ด้านข้างมองเห็ดหมีที่เหลืออยู่ในจาน แต่ก็ใช้แรงพยายามหักห้ามใจ อย่างมากที่จะไม่ไปแย่งมันมา ซ่งสือชูถือโอกาสถามขึ้นว่า กลิ่นหอมมากจริงๆถ้าหากเจ้าสิ่งนี้กินแล้วไม่ทำให้คนตาย เอาไปขายในเมืองได้หรือไม่นะ อาจจะได้เพียงกินแล้วไม่ทำให้ตายสิ่งใดก็ขายได้ทั้งนั้น ซ่งรุ่ยเสียงพยักหน้า ก็ใช่พี่รองท่านคิดได้รอบคอบยิ่งเจ้ากะ ซ่งสือชูหยุดความคิดไว้ตอนนี้นางยังไม่มีเส้นสายไม่มีเงินทุน เอาเห็ดหมีมาขายแลกเงินไม่ค่อยเหมาะสม ถึงวางแผนว่าจะเปิดแผงขายขนมนางก็คงไม่สามารถเฝ้าได้ตลอด เปลี่ยนเป็นคนอื่นที่ประมาทเลินเล่อปรุงเห็ดหมีไม่ดี ทำให้คนตายขึ้นมาก็นะ นางหาวิธีอื่นคงจะดีกว่า ทำเค้กเนื้อนุ่มเข้าไปขายในเมืองน่าจะดีกว่า เนื่องจากนางเป็นสายลับ จึงเข้าใจการฆ่าคนช่วยคนและข่าวการตรวจจับเสียมากกว่า ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการทำขนมสักเท่าไหร่ แต่ว่าในมิติมีหนังสือเกี่ยวกับการทำขนมอยู่เล่มหนึ่ง ลองทำเค้กดั้งเดิมง่ายๆก็คงได้ ข้าขอไปทำธุระสักครู่ ซ่งสือชูพูดไปก็เดินออกไปด้านนอก เดินเข้าไปในห้องน้ำที่กลิ่นเหม็นหึ่ง ยื่นมือมาบีบจมูกสำหรับห้องน้ำในชนบท ทุกครั้งที่เข้ามานางช่างรังเกียจเสียจริง ในใจมีเป็นหมื่นวิธีที่จะปรับปรุงห้องน้ำแต่ไม่มีคนช่วย ซ่งสือชูลูบกำไลบนข้อมือ และเข้ามาในมิติอย่างราบรื่น เปิดหนังสือดูไปสักพัก เอาสูตรทำเค้กดั้งเดิมจดจำไว้ในสมองไว้ และออกจากมิติจัดการเสื้อผ้าให้เรียบร้อย ล้างมือจนสะอาดจากนั้นก็กลับเข้าไปในห้องครัว ซ่งรุ่ยเสียงที่อยู่ในห้องครัว จ้องกระต่ายที่กินเห็ดจนหมดเกลี้ยง ตาไม่กระพริบสักนิด ตอนนี้ซ่งรุ่ยเสียงหวังว่าเจ้ากระต่ายจะมีชีวิตผ่านพ้นคืนนี้ไปได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นผัดเห็ดรสชาติหอม กรุ่นนี้เขาก็กินเข้าไปได้เหมือนกัน กลืนน้ำลายไปหนึ่งอึกแล้วมองไปยังซ่งสือชูที่ยืนอยู่ด้านนอก เวลาผ่านไปช้ายิ่งทรมานมากจริง ซ่งสือชูไม่ได้สนใจซ่งรุ่ยเสียง นางแค่คิดถึงวิธีทำขนมเค้กดั้งเดิม ต้องใช้นมวัวไข่ไก่ไข่ขาวและน้ำมันพืช นมวัวหาง่ายมีหลายคนในหมู่บ้านเพิ่งมีลูกวัวตัวใหม่ จ่ายไม่กี่อีแปะก็เอามาได้ครึ่งถัง ไข่ไก่ในบ้านยังมีอยู่อีกหลายฟอง น้ำตาลทรายขาวก็เยอะสิ่งที่ยุ่งยากที่สุดคือน้ำมันพืช ในยุคสมัยนี้ยังไม่มีน้ำมันข้าวโพดถั่วลิสงและทานตะวัน น้ำมันที่กินส่วนใหญ่เป็นน้ำมันหมูทั้งนั้น ใช้น้ำมันหมูทำเค้กเหรอไม่ได้หรอก น้ำมันหมูเกิดฟองยาก ทำออกมารสชาติรสสัมผัสของเค้กก็ไม่อร่อย ปวดหัวจริงมองไปที่ซ่งรุ่ยเสียง ท่านพี่ในหมู่บ้านของเรามีน้ำมันพืชหรือไม่เจ้ากะ ยากเหลือเกินที่ซ่งรุ่ยเสียงจะละความสนใจจากเห็ดหมีกระทะร้อนได้ เขานิ่งอึ้งไปสักพัก ไม่รู้ว่าทำไมซ่งสือชูถึงถามคำถามเช่นนี้ออกมา แต่ว่าเขาก็ยังคงตอบตามความจริง น้ำมันพืชหรือมีสิน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันเมล็ดไฟน้ำมันผักกาดก้านขาวเจ้าอยากได้น้ำมันอะไรล่ะ อะไรก็ได้ขอแค่เป็นน้ำมันพืชเจ้ากะ ได้ยินคำพูดของซ่งรุ่ยเสียงแววตา ของซ่งสือชูก็เปล่งประกายขึ้นมา มีน้ำมันพืชแล้วงั้นเค้กฟองน้ำก็ไม่ใช่ปัญหา เช่นนั้นก็ดี พี่จะยกมาให้เจ้าสักเล็กน้อย ซ่งรุ่ยเสียงพูดจบก็เดินออกไปด้านนอก ซ่งสือชูก็ไม่ได้ว่างนางถือถังไม้เดินออกไปด้านนอก ไปในหมู่บ้านจ่ายเงินซื้อนมวัวมาครึ่งถัง ตอนกลับมาก็เจอกับซ่งรุ่ยเสียงพอดี ในมือของซ่งรุ่ยเสียงถือชามไว้ ในชามเป็นน้ำมันสีเหลือง พร้อมกลิ่นหอมของถั่วอ่อนๆน้ำมันถั่วเหลืองมาถึงมือซ่งสือชูพับแขนเสื้อขึ้นและเริ่มลงมือ ท่านพี่ข้าเพิ่งเรียนรู้วิธีทำขนมเค้กมาใหม่ ท่านเล่นกับซ่งวินสักพักรอข้าทำเสร็จแล้ว กินด้วยกันนะเจ้าคะ ซ่งสือชูเดินออกไปด้านนอก แล้วทำฐานเตาขึ้นมาในลานบ้านก่อน ยัดท่อนไม้ที่ถูกไฟเผาเข้าไปข้างใน ควันจากเตาเผาลอยคลุ้งอยู่ในลานบ้าน ฟุ้งกระจายออกมาซ่งรุ่ยเสียงจ้องมาที่เตา ใบหน้าสงสัยของสิ่งนี้เอาไว้ทำอะไรกัน กำลังจะเอ่ยปากถามซ่งสือชูซ่งวินก็มาจับแขนไว้ ซ่งอวินดึงแขนซ่งรุ่ยเสียงชี้ไปที่แปลงผักและพูดว่า ท่านลุง พวกเราไปรดน้ำผักกันเถอะขอรับ ท้ายที่สุดความสงสัยของซ่งรุ่ยเสียงยังไม่ได้ถามออกมา ก็ไปรดน้ำต้นไม้กับซ่งวินแล้ว ซ่งสือชูหายเข้าไปในมิติและไปตัดไม้ไผ่ออกมาหนึ่งลำ ผ่าไม้ไผ่เป็นซี่เล็กๆบางๆแล้วมัดรวมกัน ทำที่ตีไข่ง่ายๆเมื่อเป็นรูปเป็นร่างก็เอาไปต้มไว้ในน้ำร้อนสักพัก หลังจากฆ่าเชื้อเสร็จแล้วก็นำออกมาใช้งาน นี่สิถึงจะเป็นขนมเค้กแฮนด์เมด ตอกไข่ไก่เอาไข่แดงกับไข่ขาวแยกใส่คนละชาม เปลี่ยนถ้วยแล้วเทน้ำมันลงครึ่งชามตั้งไฟให้ร้อน พอน้ำกำลังเริ่มเดือดก็เอาชามน้ำมันออก เทแป้งผ่านตะแกรงลงในน้ำมันพืช ใช้ไม้ไผ่ที่ทำเป็นที่ตีไข่คนอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งแป้งเข้ากันเนียนก็ใส่นมวัวลงไปแล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นใส่ไข่แดงลงไปในชามและคนต่อไป ตีทุกอย่างให้เข้ากันซ่งสือชูรู้สึกว่าข้อมือนี้ไม่ใช่ของนางเองแล้ว ยากจริงๆ คนคนตีตี ดูเหมือนว่าเรื่องต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาคือการคนให้เข้ากันอย่างเดียว จนซ่งสือชูรู้สึกว่าข้อมือไม่ใช่ของนางเองแล้ว ในที่สุดก็หยุดตี เอาเค้กที่ทำเสร็จแล้ววางลงในเตา กลิ่นหอมของขนมเค้กเริ่มกระจายไปในลานบ้าน ซ่งรุ่ยเสียงและซ่งวินที่รดน้ำผักอยู่ก็หยุดมือลงเดินมาอยู่ข้างเตา ทั้งสองสูดกลิ่นเข้าไปเต็มจมูก มองหน้ากันไปมาสุดท้ายก็มองไปที่ซ่งสือชู ฮวาเจียวคือชื่อพันธุ์ไม่ชนิดหนึ่งตามกิ่งมีหนาม ผลของมันรูปบอลสีแดงเข้มเมล็ดสีดำ สามารถนำมาปรุงเป็นเครื่องเทศ ทางการแพทย์จีนได้นำมาเข้ายาสมุนไพรสามารถ รักษาโรคกระเพาะอักเสบเรื้อรังได้ ผู้ใดเป็นนางกีบเท้าชั้นต่ำ5